ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยแลกเปลี่ยนมุมมองของเราในวันนี้นะครับเอ่อประเด็นที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือเกมพรีเมียร์ลีกนัดสำคัญที่สนามแอนฟิลด์นะครับ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอ่อสามารถสร้างเซอร์ไพรส์บุกไปชนะลิเวอร์พูลได้ถึงถิ่น สอง ประตูต่อหนึ่งครับ เป็นผลการแข่งขันที่เอ่อหลายคนอาจจะไม่ได้คาดคิดไว้ก่อน
ใช่ค่ะ เป็นเกมที่แบบผลลัพธ์กับรูปเกมที่เห็นในสนามเนี่ยมันค่อนข้างจะขัดแย้งกันในหลาย ๆ ช่วงเลยนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะนำมาสู่คำถามสำคัญที่เราจะมาถกกันวันนี้ว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยชัยชนะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครั้งนี้ มันเป็นชัยชนะที่คู่ควรจริง ๆ หรือเปล่า เป็นเพราะว่าเขาคมกว่า วางแผนมาดี รับมือความกดดันได้หรือว่ามันเป็นแค่โชคช่วยกันแน่ คือถ้าเราดูโอกาสที่ลิเวอร์พูลสร้างได้เยอะแยะไปหมดแต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้เลยเนี่ยนะคะ
ถูกต้องครับ คือการวิเคราะห์ของเราวันนี้ก็จะอิงจากเอ่อสิ่งที่เราเห็นเห็นกันในไฮไลท์การแข่งขันเป็นหลักนะครับ ซึ่งในมุมของผมนะ ผมเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาแสดงให้เห็นถึงคุณสมบัติที่เอ่อจำเป็นนะ ของการเป็นผู้ชนะแล้วก็สมควรมากๆครับกับ สาม คะแนนในเกมนี้
ส่วนดิฉันกลับมองต่างออกไปนิดนึงนะคะ คือจะขออยู่ฝั่งที่ว่าชัยชนะของยูไนเต็ดนัดนี้เนี่ย มันมีเรื่องของโชคเข้ามาเกี่ยวเยอะมากค่ะ อาจจะเรียกว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยก็ได้ ที่ทำให้ผลออกมาเป็นแบบนี้
การฉวยโอกาสตอนที่แม็กอลิสเตอร์เจ็บอยู่ คือ ใช่ผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อ อันนั้นตามกฎ แต่จังหวะนั้นเนี่ยนักเตะยูไนเต็ดตอบสนองได้เร็วกว่า คมกว่า การได้ประตูนำเร็วแบบนี้มันส่งผลเยอะมากนะครับ ต่อโมเมนตัมต่อแท็กติกของทั้งสองฝั่งเลย แล้วถึงแม้จะโดนตีเสมอ ซึ่งก็โอเค ยอมรับว่าลิเวอร์พูลก็กดดันได้ดีช่วงนั้น แต่ยูไนเต็ดก็ไม่ได้เป๋นะครับเขาแสดงให้เห็นถึงความอ่าความยืดหยุ่นแล้วก็จิตใจที่แข็งแกร่ง กลับมาได้ แล้วก็มาได้ประตูชัย สองหนึ่ง จากลูกโหม่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์ช่วงท้ายเกมอีก เนี่ยนะครับคือความเด็ดขาดในจังหวะสำคัญ แล้วที่สำคัญอีกอย่างคือวินัยในเกมรับครับ คือถึงแม้จะโดนบุกหนักมากโดยเฉพาะช่วงท้ายๆเนี่ย แต่ก็ยังยืนหยัดได้ ต้านทานไว้ได้จนจบเกม มันไม่ใช่แค่เตะทิ้งไปเรื่อยๆนะครับ แต่มันคือการจัดการพื้นที่ การบล็อก การเข้าสกัดด้วยความมุ่งมั่นมากๆ สรุปง่ายๆ คือ ชนะเพราะฉวยโอกาสได้ดี เด็ดขาดทั้งรุกและรับในจังหวะสำคัญ แล้วก็มีวินัยอดทนในเกมรับมากๆครับ นี่แหละคุณสมบัติของทีมที่สมควรชนะ
อืม เข้าใจเรื่องประสิทธิภาพนะคะ แต่พอมองในสนามจริงๆเนี่ย มันก็อดคิดไม่ได้ว่า ผลมันดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ คือถ้ามองในแง่การสร้างโอกาสเข้าทำเนี่ยลิเวอร์พูลเหนือกว่าแบบชัดเจนเลยนะคะ สร้างโอกาสได้เยอะมากหลากหลายด้วย แต่สิ่งที่ขาดไปแบบไม่น่าเชื่อเลยคือความคมในจังหวะสุดท้ายจริงๆ ไฮไลท์เลยก็คือโคดี้กักโปคนเดียวเนี่ยยิงชนเสาไป สอง ครั้งนะคะ ไม่ใช่แค่ครั้งเดียว สอง ครั้งในเกมเดียว มันใกล้ประตูมากๆแล้วนะคะ แล้วไหนจะลูกโหม่งโล่งๆ ตอนท้ายเกมอีกล่ะคะ ถ้าโอกาสระดับนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นประตูได้สักลูกเดียวนะ เกมมันอาจจะจบไปอีกแบบเลยก็ได้ อันนี้มันคือ จะเรียกว่าโชคร้ายของลิเวอร์พูลหรือโชคดีมากๆของยูไนเต็ดก็ได้ค่ะ มันปฏิเสธยากจริง ๆ และถ้าเราย้อนไปดูประตูแรกของยูไนเต็ดอีกที การที่แม็กอลิสเตอร์นอนเจ็บอยู่ตรงนั้น มันอาจจะตามกติกา แต่มันก็เป็นสถานการณ์ที่ทำให้เกมรับลิเวอร์พูลเสียสมาธิไปชั่วขณะนะคะ มันส่งผลแน่ ๆ แล้วก็ทำให้ประตูนี้มันเอ่ออาจจะดูไม่ขาวสะอาดเท่าไหร่ในแง่สปิริตรูปเกมหลังจากนั้นยูไนเต็ดก็แทบจะหาโอกาสจะจ้างไม่ได้เลย โดยเฉพาะหลังโดนตีเสมอนี่คือโดนกดหนักมาก การที่มาได้ประตูชัยจากลูกตั้งเตะของแม็กไกวร์มันเลยเหมือนเป็นประตูที่มาแบบผิดรูปผิดรอยไปหน่อยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเรื่องใบแดงของกาเซมิโร่ด้วยนะคะ การที่ทีมเสียเปรียบตัวผู้เล่นท้ายเกมแบบนั้น แต่ยังรอดมาได้เนี่ย มันยิ่งตอกย้ำว่ามีโชคเข้ามาช่วยเยอะมาก สรุปก็คือผลการแข่งมันไม่ค่อยสะท้อนรูปเกมเท่าไหร่ลิเวอร์พูลน่าจะทำได้ดีกว่านี้เยอะยูไนเต็ดได้ สาม แต้มไปนี่โชคมีส่วนสำคัญมากๆค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดกันทีละประเด็นดีกว่า เริ่มที่ประตูแรกของเอมบูโมที่คุณบอกว่าอาจจะมีมลทินนิดๆเนี่ยเอ่อผมยืนยันว่าในเกมฟุตบอลอาชีพนะครับ พอผู้ตัดสินให้เล่นต่อเนี่ย มันก็เป็นหน้าที่นักเตะที่ต้องเล่นไปตามนั้น ยูไนเต็ดไม่ได้ทำผิดกติกาอะไรเลยนะครับ เขาแค่แสดงให้เห็นถึงสัญชาตญาณการฉวยโอกาสที่เร็วกว่า การได้ประตูเร็วแบบนี้มันเป็นเรื่องแท็กติก ความพร้อม มันอาจจะดูอ่าไม่ค่อยแฟร์ในความรู้สึกของบางคน แต่จะไปโทษยูไนเต็ดที่เล่นตามกติกาแล้วฉวยโอกาสได้ก็คงไม่ได้ มันสะท้อนความไม่พร้อมหรือการเสียสมาธิของลิเวอร์พูลเองมากกว่า ในจังหวะนั้น การเสียประตูเร็วแบบนี้มันส่งผลทางจิตวิทยาเยอะนะครับแล้วยูไนเต็ดก็ใช้ประโยชน์ตรงนั้นได้เต็มที่เลย
ไม่ได้บอกว่ายูไนเต็ดผิดกติกานะคะ แต่กำลังพูดถึงบริบทกับผลกระทบของมันมากกว่าค่ะ การมีผู้เล่นนอนเจ็บอยู่ในพื้นที่สำคัญแบบนั้น มันส่งผลต่อการจัดระเบียบเกมรับแน่นอนค่ะ คือต่อให้พยายามมีสมาธิแค่ไหน มันก็เป็นธรรมดาที่เพื่อนร่วมทีมอาจจะพะวงหรือเสียจังหวะไปบ้าง แล้วการตัดสินใจของผู้ตัดสินที่ไม่เป่าหยุดทันทีเนี่ย ก็เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันได้นะคะ ทั้งเรื่องความปลอดภัยของผู้เล่น แล้วก็เรื่องแฟร์เพลย์ด้วย ประตูนี้มันเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ซึ่งในมุมมองดิฉัน มันก็ทำให้ความชอบธรรมของมันลดลงไปบ้าง และมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ลิเวอร์พูลเสียเปรียบตั้งแต่ต้นเกมเลย มันคือความได้เปรียบที่ยูไนเต็ดได้มาโดยมีคำถามเล็กๆอะค่ะ
อืม เป็นมุมมองที่เข้าใจได้ครับ แต่ผมก็ยังมองว่าทีมระดับนี้ต้องรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ให้ได้ การเสียสมาธิแวบเดียวในพรีเมียร์ลีกมันอันตรายเสมอ และยูไนเต็ดก็แสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมลงโทษทันที มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมนะครับ เอาละ แต่มาประเด็นที่ สอง ที่คุณเน้นมากๆ คือโอกาสที่หลุดลอยไปของลิเวอร์พูล โดยเฉพาะโคดี้กักโป
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากจริง ๆ การยิงชนเสาสองครั้งในเกมเดียวเนี่ย มัน มันไม่ธรรมดานะคะ ครั้งแรกครึ่งแรกก็ว่าเสียดายแล้ว พอครึ่งหลังก็มาชนอีกในจังหวะสำคัญ แล้วลูกหม่งหนิ่งๆท้ายเกมที่โถมเข้ามาแล้วหม่งข้ามคานไปอีก คือ สาม จังหวะนี้มันควรจะเป็นประตูอย่างน้อยสักลูก สอง ลูกเลยนะคะ นี่ไม่ใช่แค่ยิงพลาดธรรมดา แต่มันคือใกล้เคียงมากๆ การที่บอลไม่เข้าในจังหวะแบบนี้มันมันมีองค์ประกอบของโชคชะตาเข้ามาเกี่ยวเยอะมากค่ะ ถ้าบอลมันเบียดเข้าในสักนิดหรือกักโพแค่กดหม่งลงนิดเดียว ผลมันเปลี่ยนไปแล้วยูไนเต็ดรอดไปแบบหวุดหวิดหลายครั้ง นี่แหละค่ะ หลักฐานชัดๆเลยว่าโชคเข้าข้างเขา
ผมยอมรับนะว่าจังหวะเหล่านั้นมันน่าเสียดายจริง ๆสำหรับลิเวอร์พูล กักโปคงเซ็งน่าดู แต่สุดท้ายแล้วฟุตบอลมันวัดกันที่ผลนะครับ การสร้างโอกาสได้เยอะแยะ แต่เปลี่ยนเป็นประตูไม่ได้ มันก็สะท้อนถึง ปัญหาในการจบสกอร์ของลิเวอร์พูลในวันนั้นเองด้วย ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจจังหวะสุดท้าย ความแม่นยำ หรือแม้แต่ความกดดันที่ทำให้ยิงได้ไม่ดีพอ การชนเสาอาจจะดูเหมือนโชคร้าย แต่ถ้ามองอีกมุมมันก็คือการยิงที่ไม่ตรงกรอบอยู่ดีนะครับ เราจะยกความดีความชอบให้โชคของยูไนเต็ดทั้งหมด โดยไม่มองถึงประสิทธิภาพที่ขาดไปของลิเวอร์พูลก็คงไม่ได้ การจะเป็นผู้ชนะมันต้องคมกว่านี้ ซึ่งยูไนเต็ดมีมากกว่าในเกมนี้ ถึงแม้โอกาสจะน้อยกว่า แล้วก็การป้องกันของยูไนเต็ดก็มีส่วนนะครับ การกดดันเร็วหรือการยืนตำแหน่ง อาจจะทำให้กักโปต้องรีบยิง จนมันไม่เข้าเป้าก็เป็นได้
แม่ การบอกว่ายิงชนเสาคือยิงไม่ตรงกรอบก็อาจจะดูใจร้ายไปนิดนะคะ มันห่างกันนิดเดียวเอง แต่โอเคค่ะ งั้นมาดูประตูชัย สองต่อหนึ่ง ของยูไนเต็ดกันบ้าง ลูกโหม่งของแฮร์รี่แม็กควายจากลูกตั้งเตะ
ครับประตูนี้ในมุมของผมนะ คือตัวอย่างชัดเจนเลยของการใช้โอกาสไม่เปลือง แล้วก็ประสิทธิภาพจากลูกตั้งเตะ ซึ่งเป็นอาวุธสำคัญมากๆในฟุตบอลสมัยนี้ เราต้องให้เครดิตการเปิดบอลที่แบบแม่นเหมือนจับวางของบรูโน่แฟร์นันเดส แล้วก็การสอดขึ้นมาโหม่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์ทั้งจังหวะวิ่ง การ take ตัว การสะบัด คือมัน perfect มากครับ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือโชคช่วย แต่มันคือการฝึกซ้อม การวางแผน ความสามารถเฉพาะตัวในการเปลี่ยนโอกาสสำคัญแบบนี้ให้เป็นประตูให้ได้ ในช่วงเวลาที่เกมมันตึงๆ ต้องการประตูตัดสิน ยูไนเต็ดทำได้จากจังหวะแบบนี้ นี่คือคุณภาพที่ทีมอย่างยูไนเต็ดมี และมันทำให้เขาเป็นผู้ชนะครับ
ยอมรับค่ะว่าการ execution เอ่อการเข้าทำจังหวะนั้นมันยอดเยี่ยมจริง ๆ ค่ะ แต่ถ้ามองในภาพรวมของเกมนะคะ ประตูนี้มันมาจากโอกาสลักษณะนี้เพียงไม่กี่ครั้งเองของยูไนเต็ดในครึ่งหลัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมันเกิดขึ้นในช่วงที่ลิเวอร์พูลกำลังครองเกมเลยนะคะ กดดันหนักมากเพื่อจะเอาประตูชัยของตัวเอง การที่ยูไนเต็ดซึ่งส่วนใหญ่กำลังตั้งรับอยู่เนี่ยกลับมาได้ประตูชัยจากจังหวะแบบนี้มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นประตูที่
ผิดฝาผิดตัวหรือ out of the blue อย่างที่เขาว่ากัน คือมันไม่ได้มาจากการเล่นที่เหนือกว่า หรือการสร้างโอกาสต่อเนื่อง มันเหมือนถูกหวยจังหวะสำคัญมากกว่า ถ้าเทียบกับโอกาสมากมายที่ลิเวอร์พูลสร้างจาก Open Play เนี่ย ประตูนี้มันดูเหมือนส้มหล่นมากกว่าค่ะ
การทำประตูจากลูกตั้งเตะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ถูกต้องตามกติกา และการมีประสิทธิภาพในจังหวะนี้ก็ถือเป็นจุดแข็งสำคัญนะครับ ไม่ใช่แค่ส้มหล่นหรอก มันคือการเตรียมตัวที่ดี แล้วก็ความสามารถในการฉวยโอกาสเมื่อมันมาถึง ยูไนเต็ดอาจจะไม่ได้สร้างโอกาสจาก Open Play มากเท่า แต่เขาก็แสดงให้เห็นว่าหาทางทำประตูจากรูปแบบอื่นได้ แล้วมันก็เพียงพอที่จะทำให้ชนะในเกมนี้
โอเคค่ะ ประเด็นสุดท้ายที่ต้องคุยกันคือ รูปแบบการเล่นโดยรวม กับการต้านทานของยูไนเต็ดช่วงท้ายเกม โดยเฉพาะหลังจากที่กาเซมิโร่โดนใบแดงไล่ออกไป
ใช่ครับ อันนั้นเป็นบททดสอบสำคัญอีกอย่างเลย
ซึ่งในมุมของดิฉันนะคะ มันยิ่งตอกย้ำว่าพวกเขารอดมาได้เพราะโชคช่วย บวกกับความผิดพลาดของลิเวอร์พูลเองด้วย การเหลือผู้เล่นน้อยกว่าท้ายเกมที่แอนฟิลด์เนี่ย มันกดดันสุดๆนะคะ ยูไนเต็ดแทบทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากถอยไปรับลึกในแดนตัวเอง มีช่วงหนึ่งที่เห็นภาพแบบหวดสกัดอย่างเดียวครับ ในเขตโทษของตัวเอง อย่างที่ผู้บรรยายเขาพูดจริง ๆ คือมันเป็นการเอาตัวรอดแบบนาทีต่อนาทีเลย การที่ลิเวอร์พูลที่มีคนเยอะกว่า เจาะเข้าไปยิงตีเสมอไม่ได้ในช่วงนั้น ทั้งๆที่ก็มีโอกาสรวมถึงลูกโหม่งของกักโพที่พูดไปแล้วเนี่ย มันแสดงว่ายูไนเต็ดเกือบจะไม่รอดแล้ว การรอดจากความกดดันมหาศาลขนาดนั้น แถมตัวน้อยกว่ามันต้องมีโชคเข้ามาช่วยแน่นอนค่ะลิเวอร์พูลเองก็ต้องโทษตัวเองที่ไม่คมพอจะปิดเกมให้ได้
ผมกลับมองต่างมุมเลยครับ การที่ยูไนเต็ดแล้ว สิบ คน และสามารถยืนหยัด ต้านทานเกมรุกที่แบบโหมกระหน่ำของลิเวอร์พูลช่วงท้ายเกมได้สำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่แค่โชคครับ แต่มันคือการแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางจิตใจ วินัยในการรับระดับสูงสุด และก็การจัดการเกมที่ยอดเยี่ยม ภายใต้สถานการณ์ที่เสียเปรียบสุดๆ ทุกคนในทีมช่วยกันวิ่ง ช่วยกันสกัด บล็อกลูกยิง ป้องกันพื้นที่หน้าประตูอย่างมีระบบนะครับ แม้จะดูเหมือนหวดสกัด แต่การป้องกันไม่ให้เสียประตูในสถานการณ์แบบนั้นได้ มันต้องอาศัยความอดทน สมาธิ ความร่วมมือร่วมใจที่สูงมาก นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเขาคู่ควรกับชัยชนะ ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะเขาผ่านบททดสอบที่ยากที่สุดในเกมมาได้สำเร็จ การรักษาสกอร์นำไว้ได้ตั้งที่เหลือ สิบ คนที่แอนฟิลด์เนี่ย มันคือเครื่องหมายการค้าของทีมที่มีคาแรคเตอร์ผู้ชนะครับ
การยืนหยัดได้ก็ส่วนหนึ่งค่ะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้อีกว่าลิเวอร์พูลพลาดโอกาสปิดบัญชีในช่วงนั้นไปเองเยอะมาก ถ้าพวกเขานิ่งกว่านี้หรือตัดสินใจดีกว่านี้ยูไนเต็ดก็อาจจะไม่รอดเหมือนกัน การที่คู่แข่งพลาดเองมันก็ ถือเป็นโชคอย่างหนึ่งของยูไนเต็ดเหมือนกันนะคะ
เอาละครับ ดูเหมือนว่าเราจะยังคงมีมุมมองที่ต่างกันในประเด็นสำคัญสำคัญนะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ย ในมุมของผม แม้ลิเวอร์พูลจะสร้างโอกาสได้มากกว่าชัดเจนก็จริง แต่ฟุตบอลตัดสินกันที่การส่งบอลเข้าประตู แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมในการใช้โอกาสที่มีไม่เปลือง ความเด็ดขาดในจังหวะสำคัญ ทั้งการทำประตูชัยและการป้องกัน รวมถึงความสามารถในการยืนหยัดจัดการเกมภายใต้ความกดดัน แม้จะเหลือผู้เล่นน้อยกว่า ซึ่งทั้งหมดนี้คือปัจจัยที่ทำให้ผมเชื่อว่า พวกเขาสมควรได้รับชัยชนะจริง ๆ ครับในเกมนี้
ค่ะ ส่วนในมุมมองของดิฉันนะคะ ด้วยจำนวนโอกาสทองที่ลิเวอร์พูลพลาดไปแบบ ไม่น่าเชื่อจริง ๆ โดยเฉพาะจังหวะชนเสาสองครั้ง ลูกโหม่งจ่อๆของกักโบ บวกกับสถานการณ์ประตูแรกที่มีข้อกังขาได้ รวมถึงการที่ต้องลุ้นหนักมากช่วงท้ายเกมหลังเหลือ สิบ คน มันทำให้ยากที่จะมองข้ามปัจจัยเรื่องโชคที่เข้ามามีบทบาทสำคัญมาก ๆ ต่อผลการแข่งขันนี้ไปได้ค่ะ ผล สองหนึ่ง มันอาจจะไม่ได้สะท้อนภาพรวม หรือความเหนือกว่าในการสร้างโอกาสของลิเวอร์พูลตลอด เก้าสิบ นาทีได้ตรงเท่าไหร่นัก ก็ยังคงยืนยันค่ะว่าชัยชนะของยูไนเต็ดนัดนี้ มีโชคเป็นส่วนประกอบสำคัญมาก ๆ ค่ะ
ครับ ก็นับเป็น สอง มุมมองนะครับ ที่มองจากเหตุการณ์เดียวกัน แต่ก็ให้ข้อสรุปที่ต่างกันไป ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติของเกมฟุตบอลแหละครับ ที่มักจะมีรายละเอียด มีความซับซ้อนให้ตีความได้หลากหลาย แต่เราคงเห็นตรงกันว่า เกมนี้มันมีจุดเปลี่ยน มีเหตุการณ์สำคัญเยอะมากที่น่าสนใจให้เราได้วิเคราะห์กัน ตั้งแต่ประตูแรกที่เร็ว ภายใต้สถานการณ์นั้น โอกาสเหลือเชื่อที่ลิเวอร์พูลพลาดไป ประตูชัยจากลูกตั้งเตะท้ายเกม ไปจนถึงการยืนหยัดสู้ของยูไนเต็ดตอนเหลือ สิบ คน
แน่นอนค่ะ การได้มาถกเถียงกันพิจารณาเกมจากหลาย ๆ มุมแบบเนี้ยมันก็ช่วยให้เรามองเห็นภาพรวม แล้วก็เข้าใจรายละเอียดต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นในสนามได้ลึกซึ้งขึ้นเสมอละค่ะ ซึ่งจริง ๆ ก็ยังมีอีกหลายประเด็นย่อย ๆ จากเกมนี้ที่เราเอาไปคุยกันต่อได้เยอะเลย ทั้งเรื่องแท็กติก การแก้เกม หรือฟอร์มผู้เล่นแต่ละคน
ครับ ก็หวังว่าการแลกเปลี่ยนมุมมองของเราในวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ให้แง่คิดใหม่ๆ กับผู้ฟังทุกท่านนะครับ สุดท้ายแล้วใครจะมองว่าชัยชนะนี้คู่ควรหรือโชคช่วย ก็คงขึ้นอยู่กับการให้น้ำหนักในแต่ละประเด็นของแต่ละคนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งต่อไปครับ